สวัสดีครับ นี่แม่บ้านมาตกปลาครับผม ปลาแขยง ไข่ๆ เลยครับ นี่ครับ แม่บ้านเพิ่นได้แล้วครับ มานั่งเมื่อกี้นี่ครับผม เพิ่งมาถึง มาถอดออกหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ เป็นคลองครับ คลองน้ำไหล ตัวนี้ต่อมาจากคลองทางอื่น นี่ครับผม มื้อนี้น้ำท่วมครับ เป็นคลอง แม่บ้านนั่งตกผู้เดียวครับนี่ สี่คัน นี่ ครับผม พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวบ่าวยอดไปหาเลาะเบิ่งปลาอีกก่อนครับ บ่าวยอดไปหาปีนกกไม้ยิงปลาครับ สิคือบ่บุครับ มื้อนี้ลมแฮงขนาดเลยมื้อนี้ ครับ เบิ่งครับ เบิ่งครับ วันที่สี่ขึ้น เอ้ย อู้ย หล่น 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 โอ้ย ตกน้ำจ้อย โอ้ย เสียดายเลยเนาะ เอาไหมครับ เอาไหม แต่ครับพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ มาครับ ปึ๊บ โอ้โห ได้แล้วครับ ถอดเลย โอ้ แม่บ้านหมานไปเลยนะ นี่ครับ ออด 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 นี่ครับผม ได้หลายตัวเลยเด้อครับนี่ กูเจ็ดแปดตัวเลยสิครับ นะครับ มีแต่ตัวไข่เลยนะครับพี่น้อง น้ำมันขึ้นครับ จุ๊บ นี่ครับ นี่สี่คัน นั่งผู้เดียวครับ สี่คันนี่ แล้วก็ใส่ทุ่นลอยไว้ครับนะครับ ปอมไว้ครับ เดี๋ยวก็ดึงครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง แม่บ้านบอกว่าตกได้กุ้งมานะครับ อันนี้เกาะหางมันเลยครับนี่ กุ้งครับผม <laughs> เนี่ยครับ เบิ่งเลยครับ อันนี้เป็นคลอง อันนี้เป็นนาครับ ฝั่งทางพุ้นจะเป็นบ่อกุ้งครับ แถวนี้เป็นบ่อกุ้ง นี่ครับ อยู่คลอง ตกเลยกุ้งก้ามกรามครับผม หมานแล้วครับ หมานแล้วมื้อนี้ เบิ่งเลยครับ <laughs> เกาะแอวมันพร้อม